อ่ะ นี่ฮะ สั่งเอ่อ ทำอะไรอีกก็ไม่รู้ครับสำหรับ เอ่อ เครื่องมงเครื่องไม้เครื่องมือมาอีกแล้ว ทำ ที่กั้นอะไรตรงนี้ไม่รู้นะเดี๋ยวรอติดตามนะครับ นะเดี๋ยวรอติดตามว่า เขาจะ ทำกั้นอะไรนะเจ๊สั่งมาทำอีก นะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะฮะไร้สังกัดดังซึ้งครับนี่อุปกรณ์มาครบแล้ว นะครับไม้เชอร่านะครับ ทำความสูง ว่าจะ มันมันมันสูงไปหรือเปล่า นะ นี่เสมอ ประมาณเมตรครึ่ง นะ สงสัยมาทำห้ามใครเก็บเอ่อ ห้ามใครเก็บห้ามใครเอา ไข่มดแดงหรือเปล่า กันไว้ <laughs> มีเอ่อมีรังอยู่รังหนึ่งนั่น แต่ว่ามัน เราจะทำเออทำไอ้รังคายมันด้วยไหมสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าฝนตกมามันจะไปอยู่ไหน
อ๋อหลังคา
เออมันพวกไอ้หนังสีมีเหล็กพวกนี้ตรงนั้นก็มี เหล็กเหล็กเส้นแบบนี้เหลืออยู่นั่นอันหนึ่งตรงนู้น ทำแค่แบบ พอเวลาฝนมามันจะได้บังไว้ ไม่ได้ทำตรงนู้นหรือเปล่าใกล้ๆให้มันมันจะแคบพอดีใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปดู
เพราะว่ามันทางนี้มันกว้างไงถ้าเราทำตรงนี้มันก็
เป็นข้างหลังห้องน้ำนะ
ใช่แล้วก็บังไป ใช่ไหม
น่าจะได้
แล้วก็เชื่อมใส่เหล็กตรงนั้นแล้วก็อันนั้นมายิงใส่ ให้มันให้มันได้ร่มอ่ะเวลาฝนมามันก็ได้อยู่ที่ร่ม
หลบด้วย
อืมนั่นไง ถังสีตัวเก่าๆนั่นนะเอามาบังน่ะ มีเหล็กหลายอันได้อยู่นั่นเหล็กหลายอย่าง อยู่ตัว พอได้มาเวลาฝน
งานเขามามาดูไก่ตรงนี้
มาแบบทำเล่นเนาะ ไอไอ โซลาร์เซลล์เราไอตัวนี้มันมันมันเป็นเพราะอะไรมันถึงดับเลย อยู่ๆมันก็ดับเลย
ไม่ติดเลยใช่ไหม
อืม ที่เรามันเริ่มเริ่ม อ่าค่อยลงดีลงดีลงแล้วก็หายไปเลย
อ๋อ
เนี่ย อยู่ๆฮะ
ดับไวเหรอครับ มันดับไวยังติดอยู่ไหมครับตัวนี้
ไม่ไม่ไม่ติดแล้วคือมันหายไปแล้วอืม
ไม่ติดแล้ว อ๋อ น่าจะติดกับแบต
เกี่ยวกับ ถอดมาตอนที่มันย้ายไอ้ ย้ายมาจากนู่นอ่ะก็ถอดมาก็เลยเอาไปตั้งไว้ที่แรกมันก็ติดดีๆนะ
น้ำเข้าด้วย ผมจะดูว่าบอดเอาไปยัง
เนาะ สงสัยมันเป็นเพราะน้ำเข้าหรือเปล่า
เป็นได้
เอ๊ะปกติแล้วมันเขาก็อัดตรงนู้นก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นอย่างนี้
ครับแต่บางเกตไอ้ตัวเนื้อพลาสติกมัน ไม่ค่อยดี
อืม
โดนแดดแล้วก็กรอบ
ตัวนี้เกะกะไหมเกะกะก็เลื่อนเลื่อนออกมาเลยของ แล้วเกะกะที่ทำงาน เห็นไหม
พาดบนหรือว่าพาดเป็นดี
พลาด
เอามานี่บอก
ถ้าพลาดนั้นน้ำน้ำไหลแรงอย่างนั้นนะตัวนี้
อ๋อ เอากระสินไปหาเขาเนาะ
หรือจะเอาถ้าเรามุงตรงนี้มันก็ ก็จะยิงยากหน่อยนะใช่ไหมถ้าตรงนี้มันจะเป็น เป็นเหล็กเนี่ยเราก็ยังง่ายกว่าไหม
ทำได้เหมือนกันเนี่ย ตอนนี้ก็ได้
ไอ้ทางนี้มันก็ตกมาเหมือนเดิมเดี๋ยวมันก็พ้นนิดนึง แต่ว่า
ไปหลบทางนู้นเนาะ
ให้มันหลบ แล้วก็ ตัวหลังคาให้มันเตลิดมานี่นิดนึงเนาะให้มันลงที่เจ้าของใช่ไหม
อย่างน้อยๆก็เท่านี้แล้ว
อืมใช่ถ้าตรงนู้นมันจะลงที่เขาเดี๋ยว
ครับนั่นแหละ
เดี๋ยวลงที่เขาเขาก็ไม่นี่หรอกมั้งเพราะว่า
น้ำนิดเดียว
น้ำนิดเดียว แล้วแล้วแต่เอสจะตรงไหนที่มันง่ายอ่ะ ไหนที่มันได้ไวอ่ะ เพราะว่าถ้าเราจะจะไว้ตรงนี้เอ่อตรงนี้มันก็น้ำมันก็เข้าเหมือนเดิมมันก็จะ หามุด เราก็ทำเผื่อให้มันบังมันก็หน้าฝนอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าอยู่ในเนี้ยมันยังไงมันก็เปียกเหมือนเดิม
เปียกแน่นอน
เออ มันก็เปียกเหมือนเดิม
ถ้าถ้าอยู่ฝั่งนู้นมันมีหลังคาอยู่
ใช่ถ้าอยู่ฝั่งโน้นนี่ถ้าไม่นั่นก็จะได้ดึงถ้าไม่ได้ทำอ่ะจะได้ดึง ไอ้ตัวนั้นเข้าแล้วนะข้างในเพราะว่ามันอยู่ฝนตกแล้ว
ครับ
ถ้าฝนถ้าฝนไม่ตกมันก็อยู่ได้ถ้าฝนตกปุ๊บอ้าวมันจะไปอยู่ตรงไหนล่ะก็ต้องเอาเข้าไปข้างใน ตรงนี้ก็เป็นโรงเห็ดเก่านะแล้วก็จะ ทิ้งไว้อย่างนี้ครับเพื่อ ได้ใช้นะนี่มี อ่าลูกมะม่วงด้วย ฝั่งโน้นเก็บกินได้ในเอสฝั่งโน้นนะ
ครับผม
ถ้ามันมีลูกฝั่งโน้นเก็บกินเห็นอยู่ ลูกไปฝั่งโน้นเป็นไอ้นี่ ฟ้าลั่น
อ๋อ
ฟ้าลั่น
ตอนนั้นต้องไว้อีกสักพักหนึ่ง
อืมนู่นมันลูกมันห้อยไปที่เขานู่น <laughs> เดี๋ยวเขาก็เก็บแล้ว
แบ่งกันกิน
เออ ไม่ดกนะก็ดูไม่กี่ลูกเอง
ครับ
นี่ฮะก็เดี๋ยวเราชมกันว่าเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูว่าเราจะเอาอะไรมาลงตรงนี้นะครับแต่ว่ามีโครงการที่กั้นไว้ให้เขาอยู่ด้วยนะครับ ก็เป็นโครงการของเจอีกแล้วนะ ไม่เสร็จไม่สิ้น นะฮะ วันนี้ทำหน้าบ้านเลย ไม่ถ้าปิดถ้าให้ให้ เออหมาเข้ามาเราต้องไปปิดรูนั้นไว้ก่อนเผื่อเราทำงานเผลอ เผื่อเราทำงานเผลอมา อันนั้นอะไร อ๋อลูกกุญแจ เออทำไมเขาต้องครอบ
ไม่รู้ครับเห็นล็อกแต่เมื่อวานแล้ว
อ๋อ
ที่ไปตลาดรู้สึกเหมือนตลาด รถเยอะนะ
เออเมื่อวานไงเมื่อวานไปหรือมันอยู่ที่เวลาที่เราไปหรือเปล่า พอไปช่วงเวลารถมัน
เราไปประมาณนี้ทุกวันเลย
อืม
เก้าโมงแปดโมงกว่า ตื่นปุ๊บไปเลย
ครับโอ เคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ